แต่ทุกครั้งที่คุณสไลด์ผ่านคลิป TikTok แล้วรู้สึกว่า เฮ้ย เจ๋งว่ะ อาจมีใครบางคนแบบเต้อยู่เบื้องหลังนั้นเสมอ เพราะคนเบื้องหลัง อาจไม่ใช่เงา แต่เป็นแรงผลักที่ทำให้คนอื่นได้เปล่งแสง ช่องพรุ่งนี้เช้า Story ช่วงเวลาแห่งความสุข ขอต้อนรับเข้าสู่นิทานสร้างแรงบันดาลใจที่ไม่ใช่แค่เรื่องเล่า แต่คือพลังใจให้คุณก้าวต่อไปในโลกที่หมุนเร็วกว่าใจ ทุกวันบนหน้าฟีด TikTok หรือ Facebook มีคลิปหลายร้อยหมื่นที่สไลด์ผ่านเราไป แต่เบื้องหลังคลิปไวรัลหนึ่งคลิป อาจมีใครบางคนที่ไม่ได้อยู่ในคลิปเลย เขาคือนายหน้า TikTok คนที่ไม่ขึ้นกล้อง แต่ขยันส่งแบรนด์ขึ้นดาว และนี่คือเรื่องราวของเขา
ในเมืองร้อนอบอ้าว ริมชายทะเลตะวันออกของไทย ที่ซึ่งเงาไม้ไหวตามจังหวะสายลม และเสียงคลื่นกระทบฝั่งไม่ได้ ดังเท่าการแจ้งเตือนบนโทรศัพท์ เขาชื่อว่าเต้ อดีตพนักงานออฟฟิศที่ลาออกจากเมืองกรุง หอบโน้ตบุ๊กเครื่องเก่ากลับบ้านเกิด ตั้งใจ หางานออนไลน์ที่ไม่ต้องออกกล้อง แต่สร้างรายได้จริง ปัจจุบันโลกที่แพลตฟอร์มคือสนามรบ และคนธรรมดาก็คือ ทหารในโลกดิจิทัล เต้เริ่มต้นจากศูนย์ ไม่มี connection ไม่มีทุน แต่มีเวลาทั้งวันและหัวใจที่ยังไม่ยอมแพ้ เขาเรียนรู้จาก YouTube เข้าไปอยู่ในกลุ่มฟรีบน Facebook ส่องเพจนายหน้า TikTok ทั้งไทยและเทศ ลองผิดกู้ ลองถูก โดนเท โดนบล็อก และมีวันหนึ่งที่คอนเทนต์ แบรนด์ที่เขาหานักรีวิวให้กลับถูกด่าเละในคอมเมนต์ เต้เกือบจะเลิก แต่คืนหนึ่ง ขณะกำลังจะปิดโน้ตบุ๊ก เสียงแจ้งเตือนหนึ่งดังขึ้น คุณได้รับค่าคอมมิชชั่นจากการขายครั้งแรก แม้จะเพียง แปดสิบเก้า บาท แต่เต้ยิ้ม เพราะมันคือยอดขายที่เขาสร้างขึ้นจากไม่มีอะไรเลย
วันต่อมา เขาเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง เขาหัดพูดกับทีม หัดดูเทรนด์ หัดใช้ Chat จี พี ที และเปลี่ยนจากนายหน้า TikTok มือสมัครเล่น เป็นคนที่เข้าใจเบื้องหลังคลิปไวรัลมากกว่าหลายๆ คนที่ขึ้นหน้ากล้องเสียอีก หลายคนไม่เคยมองว่านายหน้า TikTok คืออาชีพ บางคนคิดว่าไม่ต้องลงทุน ไม่เหนื่อย ไม่เสี่ยง แต่สำหรับเต้ มันคือสนามสอบรายวัน ทุกคอนเทนต์ที่เขาส่งต่อต้องคิดให้ไว ทุกดีลที่เขาปิดต้องสื่อสารให้แม่น ทุกยอดขาย คืองานศิลปะที่ไม่มีใครเห็นนอกจากตัวเขาเอง
วันหนึ่ง แบรนด์ใหญ่ติดต่อ เต้ ให้เป็นนายหน้าโปรโมทสินค้ากลุ่มหนึ่ง นี่เป็นโอกาสทองที่เขารอมาเป็นปี แต่ในวันที่ปล่อยคลิปแคมเปญออกไป คลิปไม่ไวรัล ยอดไม่เดิน รีวิวไม่มา และเต้ถูกแบรนด์ ปฏิเสธงานต่อทันที เขารู้สึกเหมือน เต้ นั่งนิ่งอยู่หน้าหาด ฟังเสียงคลื่น คราวนี้ดังพอจะกลบความคิดลบได้ เขาหยิบสมุดขึ้นมา เขียนไว้เพียงประโยคเดียว คลิปที่ไม่ไวรัลวันนี้อาจเป็นบทเรียนไวรัลในวันหน้า เต้กลับมาดูคลิปที่ไม่ปังอีกครั้ง พบว่าเสียงในคลิปผิดโทน สคริปต์ไม่กระชับ และพบว่านักรีวิว พูดผิด Key Message แต่เขาไม่ด่าทีม เขาไม่โทษใคร เขารีเซ็ตแผนใหม่อีกครั้ง รอบถัดไป เต้ กลับมาพร้อมระบบใหม่ เขา train คนใหม่เอง เขาเขียนสคริปต์ใหม่ และเลือกผลิตภัณฑ์ที่เขาเชื่อจริง ๆ เดือนถัดมาแคมเปญใหม่ ขายหมดเกลี้ยงภายใน สี่ วัน และมีแบรนด์ใหม่ สาม เจ้า ติดต่อเขาทันที
ไม่มีใครรู้ชื่อ เต้ในคลิปไวรัลเหล่านั้น ไม่มีใครเห็นเขาตอนเที่ยงคืนตอนนั่งแก้งาน ไม่มีใครรับรู้ว่าเขาเคยจะเลิกกี่ครั้ง แต่ทุกครั้งที่คุณสไลด์ผ่านคลิป TikTok แล้วรู้สึกว่า เฮ้ย เจ๋งว่ะ อาจมีใครบางคนแบบเต้อยู่เบื้องหลังนั้นเสมอ เพราะคนเบื้องหลัง อาจไม่ใช่เงา แต่เป็นแรงผลักที่ทำให้คนอื่นได้เปล่งแสง แล้วเจอกันใหม่ในนิทานสร้างแรงบันดาลใจให้กำลังใจตอนต่อไป อย่าลืมกดติดตามช่องพรุ่งนี้เช้า Story เพราะช่วงเวลาแห่งความสุขจะกลับมาเสมอ เมื่อคุณยังไม่ยอมแพ้ ขอบคุณที่ฟังจนจบ แล้วพบกันใหม่